ช่วงบ่ายของวันนี้ อาตมาภาพจะออกคลิปสั้นๆแต่เชื่อได้ว่าครบถ้วนด้วยเนื้อหาสาระ โดยจะอ่านเอาจากข้อเขียนที่ตนเขียนเอาไว้ในเมื่อวานและเช้าของวันนี้ ก่อนที่จะอ่านข้อเขียน ที่โพสต์ในเช้าของวันนี้ให้ชื่อว่า คนมีปัญญาฉลาดก็ เลือกรับเอาสาระประโยชน์ ส่วนคนโง่ก็รับเอาทุกโทษบาปหยาบช้าไปแทน ขอให้ได้ฟังบทกลอนกวีที่ไปสักการะพระเขี้ยวแก้วธรธาตุณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง เพื่อเป็นสิริมงคลก่อน ดังนี้ ตติยัมปิติตรองมองกุศล พระทศพลอยู่ตรงนี้มีความหมาย พุทธคุณพุทธทันยังพลันพลาย สว่างฉาย อยู่ตลอดปลอดภัยพาน เมื่อสืบเท้าก้าวย่างยกวางเหยียบ อย่างเนียนเรียบย่อมประสบพบสุขสาร ประทับ บุญกุศลกับกมลมาร ลมพัดผ่านสายันเย็นช่างเป็นใจ ความมืดมนจงมลายหายจากจิต ตามสถิตบนเส้นทางสว่างไสว พุทธคุณพุทธธรรมน้อมนำไป จิตผ่องใส อยู่ตลอดปลอดภัยเทิน ตติยัมปิครั้งที่สามในยามนี้ กุศลสีเกิดขึ้นมาน่าสรรเสริญ คารวะเคารพเอื้อเฟื้อดีเหลือเกิน พร้อมก้าวเดินตามรอยบาทพระศาสดา บุญกุศลเกิดขึ้นมาน่าชมชื่น ได้รู้ตื่นอยู่ในทัน สุขหันษา น้อมกายใจ ให้พิสุทธิ์พุทธบูชา ขอวันทาอภิวาท ทุกชาติเอ่ย ขอแวะข้างทางเข้าไปพูดถึงพระมหาวัฒนาปัญญาทีโป ปทเก้าดรเป็นอาจารย์สอน อยู่ที่ บาลีศึกษาพุทธคตวิทยาเขตของมจรสักหน่อย ในขณะเวลานี้พระมหาวัฒนาปัญญาทีโป อาตมาก็ถวายชื่อเต็มให้แก่ท่านไปแล้วว่า พระมหาวอกวัฒนาทุปปัญญาทีโป ปัญญาทีโปฉายาเดิมของท่านก็แปลว่า เป็นผู้มีปัญญาเป็นประทีปหรือเป็นผู้ส่องสว่างปัญญา ให้แก่คนทั้งหลาย แต่เมื่อเปลี่ยนมาเป็นคำว่าทุปปัญญาทีโป ก็แปลกลับกันว่าเป็นผู้มีปัญญาสามเป็นประทีป หรือเป็นผู้ที่ส่องปัญญาสามไปให้แก่คนทั้งหลาย ขณะเวลานี้พระมหาวอกวัฒนาทุปปัญญาทีโป น่าจะฉุนขาด น็อตหลุด สติแตก เบรกแตกไปแล้ว เพราะแสดงอาการออกมาให้เห็นอย่างชัดเจน มีคนส่งคลิปมาให้ดู แต่ก็ไม่ได้ดูนะ คลิปนั้น ในคลิปนั้นคนที่โหลด คลิปของ พระมหาวอกวัฒนาไปขยายผลต่อ ตั้งชื่อว่า จบแล้วปิดเครื่องเงียบ พระมหาวัฒนาฟาดพระมหาอุเทน เจ็บแสบเจ็บ แฉยับปิดเครื่องเงียบไม่กล้าตอบโต้ปิดคอมเมนต์ อายคนทั้งประเทศ หน้าพระมหาวอกวัฒนา ก็แดงกล่ำทีเดียวน่าจะหน้าดำคร่ำเครียดแม้ว่าจะ มีอาการที่ยิ้มออกมาหน่อยๆก็ตาม ส่วนภาพของอาตมาคนที่เอาไปลงก็ทำแสบก็คือว่า กลับหัวกลับหางกลับด้าน ทำให้เป็นอีกด้านหนึ่งซึ่งก็จะรู้ว่าเป็นปากเบี้ยวไป แต่ถ้าด้านตรงจริงๆก็จะเป็นปกติไม่ดูเป็นปากเบี้ยวแต่อย่างไร พวกนี้ก็แสบหน้าดูพอสมควร ในความเป็นจริงอาตมาภาพก็ยังไม่ได้ปิดเครื่องหนี เรื่องของการที่ ไม่เปิดคอมเมนต์ให้สาธารณะเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์นั้นก็ชี้แจงไปครั้งสองครั้งแล้ว ชี้แจงไปตั้งนานแต่กระนั้นก็ยังจับประเด็นกันไม่ได้ พระมหารูปนี้ น่าจะเป็นคนที่กล่าวมุสาวาทและนำข้อมูลเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ไปเสียแล้ว ที่บอกว่าจบแล้วปิดเครื่องเงียบ ปิดคอมเมนต์อายคนทั้งประเทศเนี่ยอาตมาภาพ ปิดคอมเมนต์ก็ด้วยเหตุผลที่เคยอธิบายให้ฟังแล้ว แล้วก็ไม่ได้ปิดเครื่องนี้แต่อย่างไรยังอยู่ในภาวะปกติเหมือนเดิม ที่บอกว่าพระมหารูปนี้น่าจะเรียกว่าเป็นผู้ที่กล่าวมุสาวาท หรืออาจจะเรียกว่าเป็นคนที่มีความจำเสื่อม ระลึกไม่ได้ถึงคำพูดของตนเองที่พูดในกาลก่อนในกาลก่อนที่ออกคลิปแรกพาดพิงมาถึงอาตมาที่อาตมา ให้ชื่อคลิปที่โต้ตอบไปนั้นว่า อย่าสอใส่เกือกเผือกเข้ามาพระมหาวัฒนาเรื่องระหว่างผมกับพระมหาสมบูรณ์ใกล้จะจบแล้ว ท่านไม่ต้องมายุ่ง ในคลิปนั้น พระมหาววัฒนาก็พูดเอาไว้ในช่วงหนึ่งว่า ไม่อยากจะให้ออกคลิปรายวันวิวาทะทะเลาะกัน จะเป็นที่ไม่น่าเลื่อมใสของศรัทธาสาธุชนชาวพุทธอยากจะให้มาเจอกันสนทนากันอย่างเป็นบัณฑิต แล้วครั้งนี้พระมหาวอกวัฒนาก็รึกถึงคำพูดของตัวเองไม่ได้เสียแล้ว กลายเป็นว่าออกคลิปรายวันโต้ตอบอาตมาภาพก็ไม่ได้ไปฟังนะน่าจะเผ็ดร้อนทีเดียว มีคนส่งมาให้ดูแต่ก็ไม่ได้ดูอยู่ดีเพราะว่าถือว่า สติแตกฉุนขาดน็อตหลุด เบรกแตกไปแล้วนะ อย่างเช่นคลิปนี้ก็บ่งบอกได้ชัดเจนว่าพระมหาววัฒนานั้นสติขาด ฉุนขาดน็อตหลุด สติแตกไปแล้วนะที่ กล่าวมุสาวาทนำข้อมูลไปเทศเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ในการก่อนนั้นก็เช่นเดียวกัน พูดในหลายคลิปเป็นแผ่นเสียงตกร่องว่า ท่านจะว่าอะไรก็ช่างท่านแหละท่านเป็นอาจารย์ของเรา เราก็ไม่ได้ว่าท่านหรอกเพราะว่าท่านเป็นอาจารย์ของเรา เราก็ไม่ได้ว่าท่านหรอกท่านเป็นอาจารย์ของเราท่านจะว่าอะไรก็ช่างท่านเถอะ ท่านเป็นอาจารย์ของเรา พูดถึงอาตมาภาพปฏิญาณว่าเป็นอาจารย์ของตนแท้แต่ก็ไม่เคยหยุดนิ่งที่จะพูดพาดพิงมาถึงอาตมาภาพ ผู้เป็นอาจารย์ของตนเลย อาตมาภาพก็กล่าวเตือนไปแล้วว่าการประทุษร้ายบุคคลผู้ไม่ประทุษร้ายจะมีโทษร้ายแรงออกมาอยู่ถึงสิบประการ ในข้อหนึ่งนั้นก็จะเริ่มที่เรียกว่าจิตฟุ้งซ่านวิกลจริตเป็นบ้าเป็นใบ้ไป และตอนนี้ก็เริ่มที่จะปรากฏชัดเจนคือกล่าวหาอาตมาภาพว่า สึกสะอื้นร้องไห้ จะเป็นบ้าเข้าโรงพยาบาลศรีธัญญาไปแล้ว หรือไม่โรงพยาบาลศรีธัญญาก็รับตัวไปทีนะ อันนี้คือการกล่าวตู่อาตมาภาพด้วยถ้อยคำอันเป็นเท็จและถึงกับแช่งว่า จะต้องมรณภาพภายในเจ็ดวัน อันนี้ลูกศิษย์รายงานมานะไม่ได้ไปตรวจดูคลิปนั้น ส่วนคลิปที่บอกว่าสึกสะอื้นเป็นบ้าจะเข้าโรงพยาบาลศรีธัญญาหรือโรงพยาบาลศรีธัญญา รับตัวไปทีนะได้ไปตรวจดูแล้วว่าพระมหาวอกรูปนี้พูดอย่างนั้นจริงๆนี้ก็แสดงให้เห็นว่าพระมหาวอกวัฒนาเนี่ย ก็เป็นคนที่กล่าวมุสาวาท นำข้อมูลไปเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ในยุคปัจจุบันนี้คนบาปหยาบช้าเป็นภารชนคนพาลสันดานหยาบเนี่ย ก็จะไม่กลัวต่อบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ ศีลธรรมและจริยธรรมเอาคนพวกนี้ไม่อยู่แล้วจะต้องเอาอยู่ได้ด้วยกฎหมายและวันนี้เห็นว่าทนายกองทัพธรรมก็เริ่มขยับตัวแล้ว ถ้าไม่หยุดกองทัพธรรมก็จะไม่หยุดไปเจอกันที่ ศาล ที่จะฟ้องร้องในคดีต่างๆ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน พระมหาวัฒนาก็ไม่กลัวบาปกลัวกรรมซะแล้วที่มากล่าวจ้วงจาบ ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นอาจารย์ของตนที่ตนปฏิญาณเอาไว้นั้น แล้วก็ถือว่านำข้อมูลเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ก็ไม่แน่นะว่า มหาววัฒนาระวังตัวให้ดีอาจจะเจอข้อหานี้นะ ที่ไปฟ้องร้องว่าท่านได้นำข้อมูลเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ จะมีโทษตามมาอย่างไร เดี๋ยวก็จะได้ ดูตามกันแต่โทษในปัจจุบันนี้ที่เห็นออกมาค่อนข้างจะชัดเจนก็คือว่า แต่ที่เห็นโทษในปัจจุบันนี้ก็คือพระมหาววัฒนาเนี่ย ฉุนขาด น็อตหลุดสติแตกเบรกแตกไปแล้วนะ เข้าใกล้ความเป็นคนบ้า วิกลจริตตามที่กล่าวหาอาตมาเอาไว้ ด้วยถ้อยคำมันเป็นเท็จ ว่าสึกสะอื้นร่ำไห้จะเป็นบ้าเข้าสู่โรงพยาบาลศรีธัญญา อันนี้คือการกล่าวด้วยคำเป็นเท็จและอาตมาภาพก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น และสุดท้ายก็จะย้อนกลับไปหา มหาววัฒนานี่เอง ที่จะเป็นไปตามที่ตนกล่าวหาบุคคลอื่น ด้วยถ้อยคำเป็นเท็จนั้น แต่ทีนี้ก็จะได้อ่านข้อความที่โพสต์ในเช้าของวันนี้แต่ว่า จะอ่านโพสต์เมื่อวานนั้นก่อน โพสต์เมื่อวานนั้นเขียนเอาไว้ว่า ทารกกระเทยเฒ่าจรไม่ต้องมาท้าทายให้เราเปิดคอมเมนต์เป็นสาธารณะเหมือนมหาววัฒนาท้าทายหรอก เราปิดคอมเมนต์มาตั้งแต่ทารกกระเทยเฒ่าจรยังไม่ตื่นจากภวังค์ อยากด่าก็ให้ไปด่าในที่อื่น ด่าได้อย่างสะใจอย่างสบายใจเลย เชิญสั่งสมวจีทุจริตผรุสวาจาหยาบคายไว้มากๆจะได้กลายเป็นที่ธรรมเวทนิยกรรม เห็นผลทันตาในปัจจุบันชาตินี้หลอดลมอักเสบเสียงแหบเสียงแห้ง สุดท้ายเทวดาเขาก็จะปิดปากพวกเองไว้ ไม่ให้พูดพ่นผรุสวาจาหยาบคายออกมาอันนี้เป็นไปได้นะ ก็คือว่าโอ้โห เทวดาเขาก็ฟังอยู่นะ มีแต่กลด่าพระมุขอย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายเทวดาเขาก็ทนไม่ไหว ทนไม่ไหวก็หมายถึงว่านี่แหละเขาจะทำให้ เสียงแหบเสียงแห้งแล้วก็ปิดปากไม่ให้พูดออกมานะ แล้วเทวดา ที่จะได้ชัดในปัจจุบันนี้ก็คือนั่นแหละ เทวดาสมัยที่ กองทัพธรรมแหละกำลังจะดำเนินการแล้วกับคนพวกนี้ เชื่อสิเชื่อเลยเชื่อเลยเชิญสั่งสมวจีทุจริตผรุสวาจาให้มากๆยิ่งถ้าสบถสาปแช่ง เหมือนมหาววัฒนาด่าว่าเราสึกสะอื้นเป็นบ้าต้องเข้าไปโรงพยาบาลศรีธัญญา หรือให้โรงพยาบาลศรีธัญญามารับตัวไปที สาปแช่งขนาดที่ว่าจะต้องตายภายในเจ็ดวันยิ่งดี ทารกกระเทยเฒ่าจร สบถสาปแช่งเราเลยสบถสาปแช่งเราเลย อาตมาท้าให้สบถสาปแช่งอาตมาไม่ได้อาตมาออกคลิปไปสบถสาปแช่งฆราวาส เฒ่าจรก็ฟังไม่ได้สับจับไปกระดิษนะเนี่ย แต่อาตมาก็พอที่จะให้อภัยได้อยู่เพราะว่าแกก็แก่แล้วนะน่าจะหลงๆลืมๆ จะไปเรียนได้ไม่ถูกนะก็ไปแปลงสัญญาณอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าเป็นฤาษีแปลงสารไปเสีย ทุจริตกรรมจะได้หนักหน่วงมากยิ่งขึ้นสะท้อนย้อนกลับเหมือนซัดฝุ่นทวนตอบต่อกระแส ลมฟุ้งกระจายกลับมาปะทะใบหน้าของผู้เองทั้งหมดนั่นแหละ นี่คือข้อความที่เขียนเอาไว้ในวันก่อนไม่ได้หมายถึงว่าอาตมาออกคลิปไปสบถสาปแช่งฆราวาส จะไปได้กันผิดหมดเลย ทีนี้จะได้อ่านถึงเรื่องของที่เป็นสาระประโยชน์ก็คือญาณวิทยาสามระดับที่เรียกว่าญาณวิทยา Epistemology เขียนเอาไว้ในช่วงหนึ่งว่าขออธิบายตามองค์ความรู้เดิมของข้าพเจ้าแล้วกันดังนี้ ญาณวิทยาข้อแรกเรียกชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า empirical knowledge แปลว่าความรู้เชิงประจักษ์ ประจักษ์ต่อประสาทสัมผัสทั้งห้าตาหูจมูกลิ้นกายเรียกว่าประจักษ์นิยม ต้องพิสูจน์ทดลองเห็นสัมผัสจับต้องได้ทางตาหูจมูกลิ้นกายเท่านั้น ญาณวิทยาความรู้ประเภทแรกนี้เป็นความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็น materialism วัตถุนิยมโดยเฉพาะ ญาณวิทยาข้อที่สองเรียกชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า rational knowledge แปลว่าความรู้จากการใช้เหตุผล คิดหาเหตุผลตั้งทฤษฎีคิดค้นด้วยเหตุด้วยผล ให้เป็นความรู้ที่ขัดแย้งได้ยากแปรเปลี่ยนได้ยากเช่นสองบวกสองเป็นสี่ สองบวกสองเท่ากับสี่ สองคูณสองเท่ากับสี่ สองลบสองเท่ากับศูนย์ ความรู้ประเภทที่สองนี้เป็นความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์ ความรู้ของนักคำนวณ ลอจิกสติเช่น หรือนักตรรกศาสตร์ในวงเล็บอาจารย์จำนงทองประเสริฐ เป็น ปูชนียบุคคลของมจรไปแล้วท่านชำนาญแตกแตกฉานท่านชำนาญแตกฉานในวิชาตรรกศาสตร์นี้มากๆนะ สอนแบบปากเปล่าเลย เวลามาถึงปุ๊บก็เขียน อยู่บนกระดาน แล้วก็อธิบายเรื่องตรรกศาสตร์ไปแล้วไปสอนทั่วมหาวิทยาลัยที่มีอยู่ในประเทศไทยนี้ตรรกศาสตร์เพราะท่านชำนาญมากอาจารย์ทำนงอาจารย์จำนงทองประเสริฐท่านนี้ ญาณวิทยาข้อที่สามเรียกชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า intuitional knowledge แปลว่าความรู้ทางด้าน แปลว่าความรู้ทางญาณปัญญาใช้ญาณปัญญาอย่างรู้ อย่างน้อยก็ต้องใช้สมาธิจิตสงบนิ่งในระดับหนึ่งเพียงขั้นขณิกสมาธิชั่วครู่ชั่วขณะ ไม่ต้องถึงขั้นอุปจารสมาธิเฉียดใกล้ จะเป็นฌานหรืออัปปนาสมาธิ นิ่งเป็นฌานก็ได้ก็สามารถ สัมผัสรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งได้อย่างชัดเจนเช่นกลิ่นธูปหอมกำยานน้ำอบน้ำหอม หอมแบบจรุงใจชื่นใจชื่นบานใจสมนัตเป็นสุขเย็นใจ น้ำมนต์พิธีท้องสนามหลวงอยู่ใกล้พระธารธาตุพระเขี้ยวแก้วซึ่งจะรู้สัมผัสได้เฉพาะตนในวงเล็บเป็นปัจจตัง ขณะที่คนหนึ่งได้กลิ่นอีกคนหนึ่งนั่งอยู่ใกล้ๆกันแท้ๆก็ไม่ได้กลิ่น ฟังจากคลิปครั้งแรกนี้คุณทองสติประนมมือตั้งใจสดับรับฟังทำสงบนิ่งเป็นสมาธิก็ได้กลิ่นธูปหอมโชยมากระทบฆานประสาทของเขาอยู่สามครั้ง ขณะที่ข้าพเจ้าผู้นั่งตั้งใจแสดงธรรมอยู่ไม่ได้กลิ่น เมื่อแสดงธรรมเสร็จแล้วข้าพเจ้าก็ไปนั่งเก็บอุปกรณ์เผยแผ่ธรรมกล้องซีนีมาถ่ายภาพยนตร์ หนูหญิงสาวร่วมคณะคนหนึ่งก็มานั่งคุกเข่ารายงานทันทีว่า ตอนที่หนูนั่งตั้งใจฟังธรรมจากพระอาจารย์หนูก็ได้กลิ่นธูปหอมเหมือนกันค่ะ ญาณวิทยาความรู้ประเภทที่สามเรียกว่า Intuitional Knowledge นี้เป็นความรู้ทางด้านศาสนาทั้งเทวนิยมในวงเล็บ Relative of God ศาสนาผูกพันกับพระผู้เป็นเจ้าของตน ปรมาตมันพรหมันยะโฮวาอัลเลาะห์ อยู่ในพรหมโลกอยู่ในสวงสวรรค์ คือฮินดูคริสต์อิสลามเป็นต้น และอเทวนิยมอเทวนิยมในที่นี้คือพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาก็ยอมรับว่ามีอุปาติกะอธิสมานกายกายทิพย์ เรียกว่าแองเจิลเทวดาเหมือนกัน แต่ได้ชื่อว่าอเทวนิยม เพราะไม่ยอมรับพระผู้เป็นเจ้าในนามของผู้สร้างผู้บันดาลในวงเล็บกาลโก สร้างโลกสร้างจักรวาลสร้างสรรพสิ่ง นี่คือความผิดพลาดของเจ้าเบียร์คนตื้นธรรมไม่ใช่คนตื่นธรรมแล้วตอนนี้ เขาเมาไม่ฉลาดในธรรมแต่สำคัญตนว่าฉลาดมีปัญญาโง่อวดฉลาด ใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าตาหูจมูกลิ้นกายใช้ตรรกะเหตุผลไปตัดสินในเรื่องต่างๆมากมายหลายเรื่อง เช่นการสวดมนต์ข้ามปีก็ไม่มีประโยชน์พิธีลอยกระทงขอขมาพระแม่คงคาก็ไม่มีประโยชน์ แม้บวชหน้าไฟก็ไม่มีประโยชน์และแล้วก็ลามไปถึงเรื่องนอกเหตุเหนือผล พระเกจิอาจารย์บางรูปที่ได้บำเพ็ญสมาธิจิตมาเป็นอย่างดี ก่อนมรณภาพท่านก็อธิษฐานจิตให้สรีระของท่านไม่เปื่อยเน่า พูดดูหมิ่นเหยียดหยามด้อยค่า ว่าศักดิ์สิทธิ์หาอะไรขออภัยนะต้องใช้คำพูดนี้ตามเจ้าเบียร์มัน หมาตายอยู่ต่างประเทศศพมันไม่เปื่อยเน่าก็มีอยู่เยอะแยะ พระพุทธเจ้าก็ตรัสบอกไว้ตั้งแต่ปฐมโพธิกาลแรกตรัสรู้แล้วว่า อธิคโตโขมยายังธัมโมคัมภีโรทุตถโสทรนุโพโท สันโตปณิโตอัตตกาวจรุนิปโนบัณฑิตเวทนิโยแปลว่า ธรรมที่เราได้บรรลุแล้วนี้เป็นคุณอันลึก คัมภีรภาพเห็นได้ยากรู้ตามได้ยากเป็นธรรมสงบประณีต ไม่อยากลงสู่ตรรกะการตรึกตรองด้วยเหตุผลอนุมานคาดเดาเล็งเก็งความจริงละเอียดเป็นวิสัยที่บัณฑิตจะพึงรู้แจ้ง พุทธวจนะว่าบัณฑิตเวทนิโยเป็นวิสัยที่บัณฑิตจะพึงรู้แจ้งแปลขยายความว่า ผู้รู้วิญโญชนปัญญาชนบัณฑิตชนเท่านั้น พึงรู้อรรถอันละเอียดลึกซึ้งของพระพุทธองค์นี้ได้ ดังนั้นเราจึงได้ข้อสรุปอย่างชัดเจนว่า เจ้าเบียร์พร้อมเลี้ยวล้อบริวารฆราวาสเกลียวรากซากผีบ้าปลาปากเน่าเหล่านั้น จนใส่สุปเทเท่าจรปัญญาอ่อนเป็นต้น รู้แจ่มแจ้งไม่ได้เข้าถึงไม่ได้ เข้าใจไม่ได้อย่างแน่นอน ทีนี้ก็มี ฆราวาสคนหนึ่งเป็นคนมีการศึกษาปัญญาชนมาอ่านข้อความเหล่านี้แล้วก็ได้ประโยชน์ดังที่ว่า เขียน ในช่องคอมเมนต์เอาไว้ว่า ขอบพระคุณสำหรับองค์ความรู้เรื่องญาณวิทยาข้อที่หนึ่งถึงสามครับพระอาจารย์ อาตมาก็เขียนต่อไปว่า ปัญญาชนคนฉลาดในธรรมย่อมมีธรรมวิจยะเรียกว่าธรรมวิจัยข้อที่สองในองค์แห่งการตรัสรู้เรียกว่าโพชฌงค์เจ็ด วิจัยใคร่ครวญธรรมเลือกเฟ้นเอาเฉพาะข้ออรรถข้อธรรม มองข้ามตัวบุคคลทุรชนไป ในที่นี้รวมพระและฆราวาสได้สี่ตัว มีเจ้าเบียร์เป็นหัวโจกจ่าฝูง คุณชยุทธก็มองผ่านเรียบร้อยแล้วคือไม่ให้ค่าไม่ให้ราคาต่อทุรชนตัวบุคคลทั้งสี่ตัวนี้ เล็งเพ่งมองเข้าไปรับเอาความรู้ซึ่งเป็นข้ออรรถข้อธรรมในเชิงวิชาการสาขาแขนงหนึ่งของปรัชญา philosophy เรียกว่าญาณวิทยา epistemology ในขณะเวลานี้พวกเกลียวลากซากผีบ้าปราปากเน่าก็เอาตัวบุคคลผู้ชี้แจงแสดงโดยธรรมคือพระโมเทน ไปเล่นละเรงกันใหญ่ เท่าทารกกระเทยจรปัญญาอ่อนก็ฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดออกนอกประเด็นไปมากมาย เรียกว่ามุ่งศาสตร์โคลนใส่ร้ายอย่างเดียว อาตมาก็ไม่ตามไปฟังดอกคุณชยุทธเป็นอัปมงคลตาอัปมงคลหูเสียเปล่า ดูเฉพาะหัวข้อใน YouTube ที่ผ่านมาให้เห็นแค่นั้นแต่ก็รู้ทันทีว่าคนพวกนี้โง่เขลา เมาไม่ฉลาดในธรรม จับเอาประเด็นธรรมะข้ออรรถข้อธรรมอะไรไม่ได้เลย รวมถึงมหาวอกวัฒนาด้วย สุขภาพกายสุขภาพจิตของอาตมาดีมากนิ่งจำวัดได้สนิทดี คือหลับลึกมาก ดีมาโดยตลอดมิได้สะดุ้งสะเทือนหวั่นไหวไปกับพุทธวาจาหยาบคาย ปิสุนวาจา ส่อเสียดของคนพวกนั้นเลยคนปัญญาต่ำเท่าตาตุ่มเหล่านี้พวกเขาก็พูดแสดงไปตามประสาปัญญาทรามของพวกเขาเท่านั้น อาตมาเห็นแล้วก็หัวเราะขำขันเสียด้วยซ้ำพูดง่ายๆว่าสบายมากๆปล่อยให้พวกคนสถุนถอย สมองไร้รอยหยักเหล่านี้ดิ้นทุรนทุรายจนตายไปเลยดีกว่า ขอบอกขอบอกตอนนี้ มหาววัฒนาได้ เอฟ ซี ที่เป็นพวกเกลียวลากซากผีบ้าปลาปากเน่าเป็นเลี้ยวล้อบริวารไปเรียบร้อยแล้ว พระมหาเถรปัญญาปริยโทขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ พระมหาวอกวัฒนาทุกปัญญาทีโปนี่ยังไง ถวายนามให้ท่านเต็มไปแล้ว ว่าพระมหาวอกวัฒนาทุกปัญญาทีโป แปลว่าเป็นผู้มีปัญญาสามเป็นเครื่องส่องทางไป หรือมีปัญญาสามส่องไปถึงคนทั้งหลาย ทีนี้คุณชยุทธก็เขียนตอบมาอีกว่า Facebook และ YouTube ที่ศรัทธา ตื้นธรรมหลายคน คล้ายกับทำแทนสู้แทนตื้นธรรมจนใกล้ จนใกล้สภาพฆราวาสรวมหัวกันรุมพระมหาปริญญาธรรมเก้าประโยคนาคหลวง ผู้สอนวิปัสสนากรรมฐาน เข้าไปทุกทีแล้วครับ พระอาจารย์ อาตมาก็เขียนต่อไปว่าคุณชยุทธเอาที่พวกเขาสบายใจสาใจสาแก่ใจกันแล้วกันนะ วันนี้ก็คงจะพอสมควรแก่เวลาเนาะได้อ่านบทความที่เต็มไปด้วยเนื้อสาระให้ฟังกันเรียบร้อยแล้ว ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร